สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ วันนี้นะฮะได้คลิปมาจากคุณแอคแห่งห้อง Go Battle Thailand นะครับผมก็เป็นคลิปที่ไปสู้กับ Arlo นะครับด้วยโปเกมอน CP 1500 ซึ่ง เป็นตัวที่โหดมากนะครับสำหรับผมก็คือตัวแรกเนี่ยนะครับเป็นเจ้าไอ้ อะไรนะ Gligar นะครับ Gligar แล้วก็ตัวที่2เป็น Lapras แล้วก็ตัวที่3ไม่อย่างโหดก็คือ Snorlax คือ Lapras กับ Snorlax เนี่ยอึดมากๆนะครับ โอ้โหแล้วก็กฎของพวกเราก็คือใช้โปเกมอน CP 1500 นะฮะแล้วก็ห้ามตาย <laughs> นะครับก็คือเกมอ่ะมันมีแค่นี้แหละแต่ว่า เราสามารถสร้าง mission ให้ตัวเองแล้วก็สนุกไปกับมันได้นะครับ ถ้าตีชนะจบมันก็จบไปนะครับก็ไม่มีอะไรแต่ว่า สร้าง mission ให้ตัวเองจะได้เกิดความพยายามแล้วก็ฮึกเหิมในการที่จะหาโปเกมอนมาต่อสู้นะครับมาดูตัวกันดีกว่าว่าคุณแอคใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรก เป็นฟอสเลตนะครับตัวนี้เป็นโปเกมอนผีน้ำแข็ง นะฮะแหมดัดเยอะเหลือเกินนะ10 ล้านนะฮะ <laughs> อ้าวนอกเรื่องนะครับ ตัวฟอสเลตนะครับท่าแรกเป็น Powder Snow แล้วก็ท่า2เป็น Shadow Ball แล้วก็ ท่าชาร์จอีกท่าหนึ่งเป็น Avalanche นะครับผม ก็ตัวนี้ใช้ PVP อยู่แล้วมั้งครับดูท่านะฮะดูจากท่าแล้วก็ใครอยากได้ก็ลอกตามนี้เลยนะครับ นะฮะใช้กับลิง 1500 ได้นะครับ ตัวที่2นะครับเป็นโพลิวาดครับผม นะฮะโพลิวาดก็ ท่าแรกเป็น Mud Shot นะฮะ Dynamic Punch นะฮะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเป็น Power Up Punch นะฮะซึ่งปกติผมจะใช้เป็น Ice Punch นะฮะแต่ว่านี่คงเลือกมาเพื่อจะเอาไป Power Up พลังแล้วก็ต่อยกับตัว อะไรนะ Snorlax นะน่าจะประมาณนั้นแหละนะฮะ แล้วก็ คือ Power Up Punch เนี่ยเวลาปล่อยคือท่ามันไม่แรงนะครับเป็นท่าชาร์จที่ไม่แรงแต่ว่ามันจะเพิ่มพลัง Attack ของเรานะฮะจะเพิ่มได้4ครั้งนะครับก็คือคูณ4เข้าไปประมาณนั้นนะครับคือจริงๆอาจจะไม่ได้คูณ4นะ ฮะแต่ว่าเหมือนเพิ่มพลังไปได้4รอบประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ตัวที่3นะฮะเป็น วิโกลอสนะครับวิโกลอสนะครับตัวนี้เป็นร่างที่2ของ อะไรนะ เจ้าลิงหลับนะครับลิงหลับนะตัวนี้ใช้ PVP นะเร็วด้วยนะครับท่าแรกเป็นค่าเคาน์เตอร์นะฮะท่าที่2เป็น Bulldoze แล้วก็ท่า ชาร์จอีกท่าหนึ่งเป็น Body Slam อันนี้ก็ เป็นท่าปกติที่ใช้ในการ PVP อยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้นะฮะตัวพวกนี้นะครับพวกผมมีกันหมดแหละนะครับใช้สำหรับ PVP นะฮะใครที่จะหาตัวหาอะไรก็ ประมาณนี้เนาะคือไปเอาไปลอกไปเล่นนะฮะ คือเราต้องหาตัวโปเกมอนให้เยอะๆนะครับแล้วก็เอาไปเล่นได้หลากหลายนะครับผมประมาณนั้นนะฮะเอาเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผม นี่ฮะ ปรับเจอนะฮะ leader Arlo ฮะ นี่ฮะ lead ตัวแรกเป็นวิกโกลอสนะครับ นี่นะฮะ ไปลงไปวิกโกลอสนะฮะเจอกับ Gligar นะครับ แล้วก็ตีไป2ทีแล้วเปลี่ยนตัวครับนี่ฮะคู่ต่อสู้จะชะงักแล้วเอาผีน้ำแข็งมานะฮะ ซึ่งตัวโปเกมอนบินดินเนี่ยแพ้น้ำแข็งอยู่แล้วนะฮะแพ้2เท่าด้วยนะครับ ท่าแรกไม่สวิปท่านะฮะท่าชาร์จเพราะว่ายังไงเขาก็เปิดเกราะนะฮะก็ตีไปอีกตีไปอีกนะฮะ นี่ฮะผีน้ำแข็งฮะ แล้วปล่อยมาเราก็ต้องกันนะฮะ ตัวนี้เอามาจัดการเจ้าเนี่ยดินบินโดยเฉพาะนะฮะเจ๋งทีเดียวตัวนี้นะฮะแล้วก็ตีเก็บ Energy ไปแล้วก็ปล่อย Avalanche ไป นะฮะ ก็จะดูดเกราะที่2กลับคืนมาได้ นะฮะทีนี้ก็เขาไม่มีเกราะแล้วนะฮะเราตีไปครับตีไป ตีไปนะฮะ ตีไปนี่ตีจนโอ้โหเขาปล่อยท่ามานะฮะก็ต้องใช้เกราะ นะครับแต่ว่าสะสมพลังไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ตีฟรี2ทีนะฮะ นี่1 2นะแล้วก็ตายไปแล้วก็เดี๋ยวพอเปลี่ยนตัวมาเป็น Lapras ก็ได้ตีอีก1 2นะฮะแล้วก็ปล่อยท่า Shadow Ball ไป นี่ฮะเป็นแบบนี้ นะฮะ โอ้โห Lapras อึดจริงๆครับ Shadow Ball ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือเนื่องจากตัวมันเป็นตัวโปเกมอน CP แค่ 1,500 ด้วยนะครับท่าก็เลยไม่แรงตามไปด้วยนะครับ แต่ว่ามันดีอย่างนี้แหละฮะแล้วก็ตีไป1 2เปลี่ยนตัวนะฮะเอาโพลิวาดลงมานี่ฮะตีไปปล่อย Power Up Punch นะฮะแล้วท่าแรกของ Lapras เป็นท่าน้ำนะฮะ โพลิวาดก็จะไม่กระทบกระเทือนใดๆนะฮะเนื่องจากท่าน้ำมันตีกันไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะ Power Up แล้วนะฮะตีไปตีไปแล้วก็ปล่อย Power Up ไปอีกนะฮะ Power Up Punch ก็จะ boost พลังโจมตีครั้งที่2นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ตีไปนะฮะตีไปตีไปครับตีไปตีไปครับตีไปแล้วก็ปล่อย Power Dynamic Punch นะฮะนี่ฮะ Dynamic Punch ไปฮะ นะฮะแล้วก็ตีไม่ให้ตายซะด้วยนะฮะเหลือกระจี๊ดหนึ่งก็ตึงตึงนะฮะ ก็เก็บ Energy ไว้นะฮะ1 2แล้วก็3แล้วปล่อย Power Up Punch ไปครับ เพื่อจะ boost พลังครั้งที่3นะฮะครั้งที่3แล้วเดี๋ยวคงจะปล่อย Dynamic Punch และเอาวิโกลอสลงมาเล่นละฮะ1 2 3นี่ปล่อย Dynamic Punch ไปเลยนะฮะ คือการจับจังหวะนะฮะจับจังหวะให้ถูกแล้วเราก็จะมีโอกาสนะฮะสู้ชนะ เรื่องพวกนี้ลองนี่โอ้โหเห็นไหมลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ปล่อยวิโกลอสมานะฮะวิโกลอสมีท่าแรกเป็นท่าเคาน์เตอร์นะฮะ แล้วก็ท่าที่ปล่อยไปตีก็จะเป็นท่า normal นะฮะนี่ ปาบนะฮะตีไปครับใช้ความเร็วว่าครับเพราะวิกลอสเก็บ energy ค่อนข้างไวนะฮะ นี่ฮะ นะฮะอย่าลืมกดนะฮะกดคือไม่ตายคือถ้าโปเกมอนตัวใดตัวหนึ่งตายเนี่ยมันง่ายครับนะ ฮะของเรากฎของเราคือไม่ตายครับลองสร้าง mission อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยทันไหมครับ Body Slam ครับผม นี่ฮะ Body Slam นะฮะไปแล้วฮะ ปาบ เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะฮะ ไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายนะฮะใครคิดว่าง่ายลองดูฮะลองดูนะฮะลองท้าทายตัวเองด้วยโปเกมอน CP 1500 แล้วไม่ตายดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณแอ๊กมากนะครับแห่งห้อง Go Battle Thailand นะครับ นะฮะใครอยากเล่น PVP นะฮะเขามี PVP กันทุกเดือนนะฮะมีกิจกรรมตลอดเลยนะฮะก็ search ใน Facebook นะฮะ Go Battle Thailand นะครับโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ